สวัสด <ancestor. S 2> no ีครับสวัสดีค่ะเพื่อนพ้องพี่น้องที่รักการเกษตรและความยั่งยืนด้านการเกษตรครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับบุกมาถึงที่นี่ครับเพื่อมาตรวจสอบสวนปาล์มแห่งนี้ในการที่ใช้คู่หูมิเศษจันเวอร์แพนเวอร์แพนคาโซานในการบำรุงดูแลและรักษาต้นปาล์มวันนี้มาติดตามครับโดยท่านแรกนั้นท่านเป็นผู้ที่ได้เดินทางมาดูแลสวนนี้เป็นที่ปรึกษาให้กับสวนแห่งนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะมีชื่อว่าอะไรครับ อ่าชื่อจริงชื่อพี่มุลพันธ์พี่สีช่วงนะฮะชื่อเล่นว่าเรมค่ะครับและอีกท่านหนึ่งครับผมครับผม้อยดีนิพลจุมักสอนนะครับที่เล่นประปูนะครับปูนครับเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ครับและอีกท่านหนึ่งละครพารุมจุมักสอนค่ะครับเป็นภรรยาของพี่ปูนครับครับขอถามพี่แรมก่อนเลยค่ะพี่แรมครับมาค้นพบเจอสวนปามแห่งนี้เพราะอะไรครับ าพอดีก็อปุ๋ยของเราดีจริงๆนะฮะเคยใช้ไปกับสวนอื่นมาละแล้วก็ของเขาใช้ดีมากทีนี้เต็มก็เห็นพี่สาวก็มีสวนปาล์มอยู่ก็เลยเข้าไปแนะนาพี่สาวว่าให้ใช้ปุ๋ยปูเพนโคตุซานดีฟาก็าเริ่มเรื่องตั้งแต่ปลูกได้ปีประ่าๆนะพี่นะเอาละครับผมพัดพันไปที่พี่ปูนครับ,รบพี่ปูนครับสวนแห่งนี้มีต้นปาล์มอายุกี่ปีครับห้าปีกว่าครับห้าปีกว่าครับ ปลูกเมื่อเมื 9, ่อปี59ปีนี้5ปีกว่าแล้วก็มีทั้งหมดกี่ต้นครับอ่าร้อยสี่สิบกต้นครับเป็นปาล์มพันธุ์อะไรครับพันธุ์สุราเจ็ดครับพันธุ์สุราเจ็ดนะครับซึ่งปาล์มพันธุ์สุราเจ็ดเนี่ยในการที่เริ่มปลูกจนถึงมีผลผลิตเนี่ยกี่ปีครับสองปีครึ่งครับประมาณสองปีครึ่งสองปีครึ่งก็มีผลผลิตใช่ไหมครับท่านผครับคิดอย่างไรครับถึงปลูกปาล์มตอนนั้นผมปลูกยางพาราผมปลูกยางพาราเสร็จมันผลผลิตมันก็มันก็ดีครับแล้วก็ ยางมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลยคิดล้มยางแล้วก็มาปลูกปาล์มปลูกปาล์มครับพอล้มยางปลูกปาล์มเมื่อปีห้าเก้าพอปลูกเองปัญหาที่พบมันคืออะไรครับคือปัญหาเกี่ยวกับโรคของปาล์มมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่บางทีก็ต้นมันแดงบั่งใบมันแดงอะไรเนี่ยอืเลยมาเจอน้องเขามาให้คําแนะนําครับว่าจะใช้ไอ ไอ้ปุ๋ยอย่างนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะยังไงก็ลองดูก็ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นผมใช้เคมีอย่างเดียวใช้เคมีอย่างเดียวครับแล้วมีโรคอะไรครับที่เกี่ยวกับกับเกี่ยวกับเชื้อราเชื้อรารับเป็นราขาวๆตอนที่ที่ที่ลูกที่ไหนมากินที่ลูกครับตอนนั้นอ่ะที่พี่แรมเข้ามาเจอนั่นอ่ะมาพบพี่ปูนน่ะกับพี่สาวเราเนี่ยตอนนั้นปีอะไรครับปีอุกหนึ่งค่ะ ตอนนั้นที่เราไม่เห็นนะสภาพสวนโดยทั่วไปเนี่ยถ้าปาล์มสามปีควรมีลักษณะอย่างไรครับอืมปาล์มสามปีของพี่ปูนตอนนั้นคือมันจะเดงมากอะมันจะไม่ไม่คือมันไม่แข็งเรงใบข้างล่างนี่จะเหลืองหมดเลยนะฮะทีนี้เดมก็คุยกับพี่สาวว่าเออพี่สาวมาใช้ตัวนี้ดีกว่ามันดีนะตอนที่พี่ปูลใช้ครั้งแรกก่อนหน้านั้นอะเราใช้เคมีมาเราใช้ลงดินถกทั้งหมดถูกไหมครับครับมีการใช้ฉีดพ่นอะไรทางบปไ,ไหมไม่มีไม,ไม่มีเลยครับลงทางดินอย่างเดียวเลยครับแต่พอครั้งแรกอะ ที่พี่แรมได้นัดแนะเจอกันเนี่ยแล้วในนาเอาผลิตภัณฑ์คู่หูมาใช้เนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเปลี่ยนแปลงที่สุดเลยหลังจากที่พี่ปูนใช้คือคือการเจริญเติบโตของต้นใบอะไรมันก็เปลี่ยนสีการเจริญเติบโตของต้นมันก็ดีแล้วก็ลูกมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นช่วงเนี้ยผมในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะโดยปกติเนี่ยถ้าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย นะครับประมาณต้นต้นเดือนเนี่ยโดยทั่วไปปลาล์มนี่มันจะเป็นยังไงครับในการออกลูกออกผลลูกมันก็เริ่มมันก็มีแต่ว่าสวนเราเนี่ยหลังจากจใช้มามีตลอดมีตลอดเลยครับเมื่อก่อนปลาล์มราคาตกต่ำในที่เขาว่าตกต่ำเนี่ยมันเป็นราคาเท่าไหร่ครับประมาณบาทบาทกว่าปัจจุบันเท่าไหร่ฮะตอนนี้ก็บาทกว่าเข้าบาทกว่าผมถามไปเลยก็แล้วกันเดี๋ยวก่อนจะไปเข้าช่วงของปัญหาการออกของปลาล์มนี่ยเราจะรู้ไหมครับว่ามันสมบูรณ์มันออกยังไงครับ ลูกมันจะโตขึ้นมันขึ้นทะลายมันก็เต็มทะลายเต็มนีม่นมันมีกี่ช่วงช่วงของมันครับต้นหนึ่งประมาณก็สิบกว่าสิบกว่าทะลายเหรอครับสิบกว่าก็มีโอ้โหมันด้วยครับแล้วไม่มีเชื้อลงเชื้อรากาะไม่มีครับละทะลายได้กี่กิโลครับประมาณสิบกว่ายี่สิบกิโลสิบกว่ายี่สิบกว่ากิโลยี่สิบต้นหนึ่งทะลายครับต้นหนึ่งมีสิบทะลายแล้วออกต่อเนื่องนะครับเก้าบาทกว่าต่อกิโลเอากันแค่นี้ก่อน ผมไปถามครับว่าตอนที่พี่แรมเข้ามานั่ะพี่แรมแนะนําวิธีการในการใช้คู่หูอย่างไรครับคือตอนนี้ตอนเรมเข้ามานะฮะก็พอมาเจอกับพี่สาวปับ๊บก็แนะนําผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับปุ๋ยโดยตรงมาเลยค่ะคือครับของเดมก็คือคุณประสานสัก์พิเศษเข้ามา oh. อ่ามาเป็นผู้ดูเลส่วนในการจีดการต้นดูเลส่วนทั้งหมดคือคุณประสานจะเข้ามาดูเลตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีอกหนึ่งจากพี่ปูนก็เริ่มปีง้าวปลูกเริมเข้ามาปี6กหนึ่งอกหนึ่งหลังจากนั้นกเ็เข้ามาจีดตุกเดือนพี่น้องครับผมเนี่ยอยากจะเข้าใจในเรื่องของวิธีการใช้ว่ามันลดต้นทุนได้อย่างไรนะครับวันนี้ก็ได้ไปเจอครับผู้ที่มากับพี่แรมแล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นอาจารย์ที่มาให้คําปรึกษาแล้วท่านรู้ทุกขั้นตอนว่า มันลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตอย่างไรนั้นวันนี้สวัสดีครับพี่ประสานครับครับสวัสดีครับอาจารย์ประสานของเรานะครับเห็นว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่มาดูแลถูกไหมครับครับผมตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับมันเป็นยังไงครับตอนมาดูแลเริ่มต้นนะครับก็คือพูดถึงปามนะครับปามระยะแรกๆนี้จะมีปัญหามากเกี่ยวกับดินดินเนี่ยจะไม่ค่อยมีแร่ธาตุนะครับส่วนมากก็จะมีปนหินนะครับแล้วทีนี้ใบมันจะเหลืองแล้วก็โซมมากแล้วก็มีแต่ทลายผู้ อัายถึงเป็นทลายเป็นลูกครับลูกก็จะเล็กมากครับลูกจะไม่โตขนาดนี้ใบ <c oughs> ก็จะไม่เขียวไม่เข้มข้นอย่างนี้ครับใบจะเหลืองเลยครับแล้วก็ในช่วงระยะนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องลาด้วยครับลารับลาที่ลูกแล้วก็ถ้ามันเป็นลาที่ลูกเนี่ยก็คือมันจะเน่าแล้วก็แฟบไปครับมันจะอ่าคือไม่ได้เก็บผลผลิตในตรงนั้นครับถ้าเป็นลาลูก่อไปหมด ใช่ครับผมไม่มีผลผลิตใช่ครับมีแต่นั่งน้ำตาซึมอย่างเดียวครับผมที่สําคัญไม่มีน้ํามันครับเพราะมีแต่น้ําตาถูกไหมครับตอนนั้นที่พี่ประสานเข้ามาน่ะมาดูแลสวนของพี่ปูนเนี่ยนะครับครั้งนั้นอ่ะพอเข้ามานั่นคือปัญหาทั้งหมดครับถูกไหมครับแล้วเมื่อมาแนะนําวิธีการที่เริ่มต้นครั้งแรกนั่นอ่ะเราใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างไรครับในการดูแลปฏิบัติรักษาตอนนั้นเรามาทำอย่างไรครับครับ อตอนนั้นเนี่ยก็คือได้ศึกษากับผุ้งวิจาร์ในตรงนี้นะครับว่ามันมีแร่ธาตุที่พืชต้องการนี่คือครบนี่คือส่วนที่หนึ่งแล้วก็โบแฝนเนี่ยมันสามารถที่จะไปบล็อกเรื่องของเชื้อราได้ด้วยนะครับแล้วทีนี้การฉีดของเราเนี่ยก็คือใช้นะครับตรงนี้ครับสามช้อนสามช้อนเล็กๆต่อน้ํา20ลิตรพอฉีดนี้เชื้อรามันก็จะเริ่มหายมากขึ้นแล้วใครตัวสารใช้เท่าไหร่ครับอ,รอ,อันนี้ใช้อยู่ที่40 ทีซีครับทีซีทีซีับต่อ20ลิตรตอนนั้นคือปาร์มมันยังไม่โตมากแล้วทีนี้พอใช้ได้สักระยะหนึ่งนะครับก็เริ่มมีทลายออกมาอ่าเริ่มแทงนกเป็นเป็นลูกมากขึ้นแล้วแทงนกคืออะไรครับแทงนกก็คือมันเริ่มออกเป็นเป็นเป็นลูกนะครับอ๋อเป็นลูกมันเหมือนนกเลยเมื่อกี้ผมไปดูนะมันเหมือนนกมันมีปากด้วยใช่ครับแล้วมันก็จะเป็นทลายอย่างนี้ครับแล้วทีนี้พอใช้สักพักหนึ่งใบก็เริ่มเข้มมากขึ้นครับแต่ทีนี้ในตรงนั้นเนี่ย เราใช้สิบห้าวันครั้งหนึ่งแต่เราอยากลดต้นทุนอีกในตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าเออคือแนะนําให้ใช้ปุ๋ยเม็ดควบคู่ไปด้วยแล้วอันนี้เราก็ฉีดเดือนละหนึ่งครั้งคือในความคิดในตรงนั้นก็ว่าถ้ามันกินอาหารที่ต้นถ้ากินหมดมันก็ไม่มีแร่ธาตุมันก็จะหมดไปเหมือนเรากินข้าวแล้วหมดจานแล้วก็หมดไปปุ๋ยเม็ดนั่นคือปุ๋ยอะไรครับออ่อาหญิงเกษตรครับผมอ๋อเลยครับใช่อ๋อนี่เราใช้หญิงเกษตรควบคู่ไปด้วยใช่ควบคู่ไปด้วยครับ ตรงนี้คือใช้ห่างได้เพราะว่าเราบำรุงดินเข้าควบคู่ไปด้วยครับแล้วดินตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สังเกตดูที่ใบว่าใบานี้เข้มแล้วก็ทางพี่ปูนเองก็บอกว่ามันไม่เข้มหรอกมันดําไปเลยเกี่ยวว่าอย่างจริงเลยครับพี่ปูนครับผม <c oughs> มันยังไงครับหลังจากใช้ไปพี่ประสา,านมากี่วันครับ <c oughs> ถึงใบ <c oughs> ดําขนาดนั้นประมาณครึ่งเดือนปุ๋ยเม็ดครึ่งเดือนครับ <c oughs> แล้วก็ไอ้นั่นสิบห้าวันเหมือนเดิม คู่หูเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งครับก็อยับเอาไปอีกครับเพราะว่าเราบนดินเป็นด้วยแล้วครับเราใช้ต่อต้นเท่าไหร่ครับหญิงเกษตรสองกิโลครับสองกิโลต่อต้นครับผมถามนิดนึงครับว่าตอนที่เราใช้หญิงเกษตรนะเราใช้อะไรร่วมด้วยไหมครับอันนี้ไม่ใช่เลยครับเพราะว่าเราใช้อันนี้ล้วนเลยครับใช้หญิงเกษตรใช่หญิงเกษตรทั้งคู่หูนะครับคู่กันครับไม่ได้ใช้ตัวอื่นไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยครับวิธีการทําไงครับ วิธีการก็หมายถึงว่าเราใส่เราจะโรยห่างรอบต้นประมาณสักอ50เซนได้ครับ50เซนครับผมรอบต้นครับต้องพรวนอะไรก่อนไหมครับไม่ครับคือโรยเลยโรยรอบเลยครับโดยโรยรอบเลยครับใช่ครับแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ทําหน้าที่ของเขาไปใช่ครับครับผมตอนนั้นเราใช้โรยไปนั้นเดือนละเท่าไหร่ครับเดี๋ยวว่ากี่ครั้งอันนี้เป็นเดือนครับเป็นเดือนสามสองเดือนสามเดือนสามเดือนครั้งสองสามเดือนต่อครั้งหมายถึงยิงเกษตรนะครับครับ เห็นผลคือใบเขียวเขียวดำโอ้โหพี่ปุนยิ้มอย่างนี hey ้แบบว่ามีความสุขใจเพราะใบมันคือบ่งบอกถึงว่าต่อไปผลผลิตและที่สําคัญไอ้ที่มันเป็นตัวผู้เยอะๆนั่นมันลดลงไหมครับลดไม่มีไม่มีเลยอาไม่อ๋ไม่ค่อเจอเลยตอนนี้คือในช่วงนี้นะครับที่ช่วงนี้เขาเรียกว่าปลามขาดคอขาดคอก็คือลูกไม่สม่ำเสมอแต่ทีนี้ สวนอื่นช่วงนี้จะไม่ค่อยมีลูกแต่ทีเนี้ยลายสวนนี้ครับลูกก็ยังตัดได้สม,ม่ำเสมอนะครับจารย์าประสานครับผมอยากรู้จริงๆว่าในฐานะผู้ดูแลการที่ใช้คู่มัศจรรย์และหญิงเกษตรเนี่ยนะครับมันลดต้นทุนอย่างไรครับแล้วก็ที่สําคัญคือมันเพิ่มผลผลิตอย่างไรพี่ประสานอธิบายโดยละเอียดให้ผมฟังเถอะครับครับได้ครับก็คือในอก่อนที่เราจะทํานะครับเราตรงนั้นก็มีปัญหาเรื่องเรื่องโรคอยู่แล้วแต่ทีนี้ ช่วงช่วงที่สามปีนะครับผลผลิตในตรงนี้ก็ถามคุยกับปุ๋ยปูนนะครับก็ได้แค่ตันเดียวยี่สิบสองไร่นะครับแต่ทีนี้ด้วยว่าเราใช้ทั้งปุ๋ยเม็ดแล้วปุ๋ยน้ําชาชาวสวนก็จะกังวลว่าเอ๊ะนั่นคือเป็นรายจ่ายเพิ่มไหมแต่ด้วยกังวลในตรงนี้นะครับเราก็รันตีว่าถ้าใช้ตรงนี้นะครับหนึ่งทลายมันจะมีมากขึ้นแล้วก็การจเจริญเติบโตของมันะคือผลผลิตมันจะเพิ่มมากขึ้นด้วยปัจจุบันนะครับ อ่าใช้มาสามปีนะครับใช้สามปีนี่ก็คือยังปุ๋ยยังใช้เท่าเดิมอยู่เลยแต่ผลผลิตเนี้ยมากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างที่จะหลายเท่าเลยครับก็คือต้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสี่สิบห้าทลายคือภายในดึงเนี่ยนะก็คือหมายถึงว่ามันจะออกรูปเป็นชั้นนะสามชั้นเป็นรุ่นร,รุ่นที่ตับแล้วก็รุ่นกลางแล้วก็รุ่นเล็กที่ที่เป็นรุ่นไปรุ่นไปนะครับมันจะอยู่ในต้นน่ะประมาณสิบกว่าทลายก็หมายความว่าทุกเดือนเนี่ยจะมีผลผ,ผลิตออกต่อเนื่องครับเอาอย่างนี้ ผมถามเป็นปีเลยว่าปีหนึ่งสวนของพี่ปูนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย546ต้นเนี่ย22ไร่เนี่ยนะครับผลผลิตทั้งหมดหลังจากใช้คู่หูแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่ครับครับอล่าสุดที่ผมคุยกับพี่ปูนนะครับได้คือเดือนเดียวนะครับรายได้เนี่ยคือแสนสามต่อเดือนต่อเดือนครับต่อเดือนนะครับคือแสนสาม546ต้นเนี่ยนะใช่แต่คู่หูก็ใช้แค่สองชุดครึ่งเท่าเดิมครับต่อเดือน ครับต่อเดือนนี่คือประหยัดตรงนี้คือมองเห็นได้ชัดว่าคือประหยัดมากๆแต่ผลผลิตเนี่ยได้เยอะมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยครับก็หมายความว่ามีหล่อเลี้ยงทุกเดือนอยู่ที่แสนสามครับแล้วปีหนึงก็ประมาณล้านสองล้านสามครับถูกไหมครับครับแต่มีรายได้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับในปีหน้าก็น่าจะได้เพิ่มเติมขึ้นอีกถูกไหมครับตามที่อาจารย์ประสานบอกว่าเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยใช้เท่าเดิม แต่ผลผลิตมันกลับทวีคูณขึ้นใช่ครับเพราะเราใช้ร่วมกับหญิงเกษตรด้วยใช่ครับถูกไหมครับครับหมายความว่าข้างดินก็ได้กินต่อเนื่องครับข้างบนก็ฉีดตามระยะเวลาซึ่งมีระยะเวลาอยู่แล้วในหนึ่งเดือนใช่ครับเราฉีดเท่าไหร่โอ้โหพี่ปูนครับนี่เป็นเรื่องจริงไหมครับครับผมตอบสั้นๆชัดเจนแล้วก็ยิ้มมองหน้าผมเหมือนคล้ายแบบว่าก่อนหน้านั้นพี่ปูนเชื่อไหมว่าคู่หูมิศจันทร์และหญิงเกษตรเนี่ยมันสามารถลดต้นทุนได้ขนาดนี้ พูดจริงๆผมไม่เชื่อตอนเด็กก่อนใจแล้วก็คุยกันไปกันมาว่าเออลองดูครับพอห็นผลก่อใจมาตลอดลองดูนั่นตอนนั้นเราลองดูเพราะว่าเป็นญาติกันหรือว่าลองดูเพราะว่าอยากจะดูผลจริงๆอยากจะลองดูอยากจะลองดูว่าผลผลิตยังไงคที่ที่ที่ก็อธิบายวังกันนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงได้จริงครับมันเพิ่มได้จริงครับลดต้นทุนจริงครับแล้วพอพี่ปูนรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย พี่ปูนอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรคนไทยที่กําลังปลูกปาล์มอยู่เนี่ยนะครับว่ามันอย่างไรครับพี่ปูนช่วยบอกให้ผมชื่นใจสักนิดเถอะครับคืออยากจะบอกว่าถ้าอยากได้ผลผลิตไอ้ดีต้องใช้ผลไอ้ผลิตภัณฑ์ของอันนี้ต่อเนื่องใหคูคู่หูต่อเนื่องครับแล้วจะรู้ว่าผลผลิตเป็นยังไงตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีหลายส่วนครับที่เขาผ่านไปผ่านมาในในซอยนี้นะครับนะที่ถุนนี้เนี่ย คือที่ผ่านมาเขาก็จะเห็นตั้งแต่เล็กๆเลยที่เราทําแล้วทีนี้ปัจจุบันนเขา็ข้อเห็นผุนเข้ามาทำเยอะใช้ปุย๋ยอะไรอยู่ตอนนี้อะไรเงรรี้ย <c oughs> ดังนั้นท่านที่อยู่บ้านเก่าถนนหมู่ห้าตำบลอ่าวตรงเนี่ยนะฮะ <c oughs> ไปไปมามาผ่านไปผ่านมามาดูได้ที่สวนพี่ปูนถามว่าสวนนี้ของใครเจ้าของอยู่ไหนตามหาเราครับ <c oughs> นี่เรียกว่าตามหากันให้กวักเลยนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักการเกษตรความยั่งยืน ที่สําคัญครับลดต้นทุนใช้เท่าเดิมแต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้อัตราส่วนที่คงที่แต่ชีวิตของท่านมีไรายได้เข้าทุกเดือนพี่แรลมครับมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าทางการเกษตรครับค่ะคือเรมขอฝากปูพแพนกับกูตซันไว้ในห้องใจด้วยนะคะพร้อมด้วยหญิงเกษตรคู่หูมาตรย์นรรของเราเนี่ยดีจริงๆให้ทุกคนกลับไปใช้คู่หูเราเถอะค่ะและผลผลิตจะดีขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้ด้วยค่ะ ครับผมคุณมากครับโอ้นี่เสียงชัดเจนนะครับติดทองแดงนิดหน่อยแต่ว่าเป็นความชัดเจนครับเพราะนี่คือกลิ่นอายของความสุขขออาจารย์ประสัยสักครั้งเลยครับว่าพี่น้องของเพื่อนเราที่กําลังงงกับชีวิตจะเติมความสมบูรณ์นั้นด้วยอะไรครับในตรงนี้นะครับก็อยากแนะนํานะครับชาวสวนนะครับตอนนี้ก็ผมเข้าไปดูแลที่มีปามีปัญหาไม่ว่าเป็นพืชหลายชนิดครับไม่ว่าเป็นยางหรือทุเรียนนะครับที่ใช้ตรงนี้นะครับที่มีปัญหาเนี้ย ผมก็ใช้คู่หูอัจฉริยของเราครับโอเวนไคโตซานแล้วก็ยิงเกษตรนะครับก็สามารถที่จะแก้ปัญหาช่วยชาวสวนได้เป็นอย่างดีแล้วก็ข้อสําคัญนะครับในการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตในตรงนี้แล้วก็ตอบโจทย์ทุกสวนครับอันนี้คือการันตีได้ด้วยตัวเองเลยครับโอ้โหนั่นคือความสมบูรณ์แบบของผู้ที่ใช้ผู้ที่แนะนํไในสําคัญครับพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้เดินทางมาถึงที่นี่และได้มาเห็นความเจริญเติบโตของพี่น้องผู้ปลูกปลาล์มลักปลาล์มทําให้ผลผลิตของปลาล์มนั้นเจริญงอกงามที่สําคัญรายได้ดีขึ้นวันนี้ผมขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีลาครับสวัสดีคดรับว้าเพนหิงเกษตใช้เราดีใช้เราด้วย